สวัสดีครับผมช่างอัฐวาซาบินะครับ วันนี้ผมจะพามาเรียงแหวนลูกสูบนะครับ ในสไตล์ที่ ผมเรียงนะครับผมเรียงที่ผมเรียงประกอบหน้าร้านนะครับหลายคนอยากรู้ทักมาถามผมผมก็บอกทีละคนทีละคน ต่อแต่นี้ผมจะไม่บอกแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกค้าหรือว่าคนมาถามก็คือถ้าถามผมผมก็จะ ส่งลิงก์ตัวนี้ให้แล้วก็เข้ามาดูได้เลยนะครับ ผมจะไม่ไล่โทรบอกแล้วเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเสียเวลาผมบางคนก็ ทักมาผมไม่ได้ตอบโทรมานะครับ ผมยุ่งกับงานผมคุยโทรศัพท์ผมคุยได้แหละแต่ว่ามันงานผมมันช้านะครับ ตอนนี้ก็เป็น58ตอนนี้ก็เป็นชุด58ก็เป็นลูก LHK ที่ผมจะมาเรียงให้ดูวันนี้ก็เป็นลูก LHK ตัวนี้เป็นลูก LHK 57 มิล สลัก13นะครับ ความสูงแหวน 15L นะครับ จะแกะกันเลย กล่องไม่ต้องสนใจมัน แกะลูกแกะแหวนมาตัวนี้สลักมันผมใส่ไว้นะครับ แกะลูกแกะแหวนมาตัวนี้57วา28 24ส่วนมากนะครับ57วา28 24ถ้าเราใช้แคมเยอะๆเนี่ยมันเยอะออกเยอะเนี่ยเวลาหลบวาล์วเนี่ยมันจะหลบยากมากนะครับเนี่ย ตอนนี้ตอนแรกหลบมานิดนึงนะครับขยับเข้ามาอีกนิดนึงก็ยังชนอยู่นะครับ ได้หลบขยับออกไปอีกนะครับนี่เห็นไหม ผมหลบขยับออกไปนี่บางมากเลย เสียงแตกนะครับก็แนะนำลูกค้าใช้ลูก LHK จะจบกว่านะครับนะ นี่ก็ลูก LHK ก็แกะเอาแหวนออกมา เราต้องมาทำความรู้จักกับแหวนก่อนนะครับ ทำความรู้จักกับแหวนก่อนที่จะเรียงนะครับ ก่อนที่จะเรียงสำหรับวัยรุ่นที่ทำรถเองอะไรต่างๆนะครับ การเรียงแหวนนะครับ
I can't breathe and I don't wanna die. Can we stop this gravity? 'Cause I don't wanna say goodbye.
มีสูตรตายตัวไหม มีสูตรตายตัวนะครับ มีสูตรตายตัว สูตรตายตัวของมันก็คือ มาตรฐานค่ามาตรฐานการเรียงมาตรฐานของ Honda นะครับ ของ Honda ก็จะมีวิธีการเรียงในคู่มือผมขี้เกียจลุกไปหยิบแต่ว่าหลายคนที่ถามผมเนี่ยก็คืออยากรู้ใน แบบที่ผมเรียงนะครับว่าผมเนี่ยเรียงแบบไหน ผมใช้แบบไหนผมใช้ตามคู่มือ Honda ไหมผมไม่ได้ใช้ตาม คู่มือ Honda นะครับในการเรียงของผม ซึ่งแหวน นี่เราดูด้วยสายตานะครับเราดูเนี่ย เราจะเห็นแหวนทั้งหมด5ตัว แหวนมี5นะครับ5ตัว แหวนมี5ตัวนะครับ แหวนมี5ตัวแต่ละตัวประกอบด้วยอะไร ผมจะไล่จากบน มาล่าง แหวนตัวที่1แหวนส่วนมากเราเจอแล้วเราจะมีแหวนตัวหนาๆ2ตัว นะครับ ตัวหนาๆเนี่ย2ตัวหนาก็เพื่อนเลยประมาณมิลหนึ่ง2ตัวนะครับนี่มันก็จะเขียนบอกอยู่แล้วเห็นไหมตัวนี้มี R1 R2 ของ LHK ส่วนต่างๆก็จะอาจจะเขียนว่า RN อะไรต่างๆก็จะมีเลขบอกอยู่นะครับ ก็คือในการเรียงเนี่ยเราจะหันอักษรเนี่ย ขึ้นบนหัวลูกสูบเสมอนะครับนี่เราจะเรียงขึ้นแบบนี้นะครับจะไม่คว่ำตัวหนังสือลงล่างนะครับจะไม่คว่ำตัวหนังสือลงล่างนะครับ ทีนี้เราจะเห็นแล้วว่าแหวน2ตัวที่เหมือนกันเนี่ยแต่ว่าสีจะแตกต่างกัน จะเป็นขาวดำหรือขาวทอง ขาวอะไรต่างๆนะครับ ดำจะอยู่ตัวที่2นะครับจะอยู่ร่องแหวนตัวที่2ลูกเราจะเห็นอยู่แล้วว่านี่มีร่องแหวนตัวที่1ตัวบนตัว2ร่องแหวนจะมี3ร่องที่เราเห็นกันนะครับนี่3ร่อง มี1 2 3ตัวสีดำจะอยู่ร่องที่2นะครับตัวสีดำจะอยู่ร่องที่2นะ ตัวสีดำจะอยู่ร่องที่2นะครับ เราจำแค่ว่าดำเนี่ยอยู่ร่อง2ก็พอ ส่วนตัวอื่นไม่ต้องไปสนใจมันนะครับ ดำอยู่ร่องที่2ตัวเงินจะอยู่บนนะครับผมจะไล่เลยนะครับแหวนจะมี1 2 3 4แล้วก็5ตัวนะครับ แหวนตัวที่1ก็คือกำลังอัดตัวที่1อัด1อัด2แล้วก็แหวนตัวที่3ก็จะเป็นแหวนกวาด กวาด เขียนกาวแล้ว กวาด1ตัวที่4จะเป็นแหวนลาน กวาด2กำลังอัดตัวที่1ดูตามนี้เลยแหวนมี5ตัวตัวที่1เราก็จะเห็นอยู่แล้วว่าเป็นตัวสีเงิน นะครับ ตัวสีเงินหรือถ้าบางทีเราไม่รู้นะครับว่าเอ้ยเนี่ยมันทำมาแม่งสีเหมือนกันเลย สีดำทั้งสองเลยหรือว่าสีเงินทั้งสอง กี้มีคนโทรเข้ามานะครับ ถ้าเกิดเมื่อกี้ถึงไหนแล้ววะ ถ้าเกิดกรณีเจอที่ว่าแหวน เนี่ยกำลังอัดตัวที่1ตัวที่2ความหนามันเท่ากันเราไม่รู้แล้วว่าสมมติมันทำสีมาเหมือนกันสีดำทั้งสองหรือว่าสีเงินสีขาวทั้งสองนะครับเราจะรู้ได้ไงซึ่งตามปกติแหวนเนี่ยมันทำสีมาไม่เหมือนกันหรอกนะครับแล้วก็อักษรมันก็สามารถรู้ได้ว่าอันไหนเป็นตัวบนตัวล่างนะครับ ตัวที่1เราพูดถึงต่อเลยนะครับก็ดูประมาณนั้น ตัวที่1ก็จะเป็นตัวสีขาวนะครับนี่ตัวที่1นะตัวสีขาวตัวนี้ตัวที่1 กระลาตัวที่2ก็คือตัวสีดำความหนา1มิลประมาณโดยประมาณนะผมจับดูผมก็ไม่เคยวัดหรอก ตัวที่1 2เดี๋ยวผมเรียงเลย1 2ตัวที่3ก็จะเป็นในเรื่องของแหวนกวาดน้ำมันนี่ที่ผมเขียนไว้ตัวที่3กวาดน้ำมัน ตัวที่4ตัวที่5ก็เป็นกวาดนะครับกวาดก็คือจะเป็น2ตัวนี้ เหมือนกันสลับกันได้3กับ5สลับกันได้ นะครับสมมติตัวนี้เป็น3แล้วกัน ตัวที่4ก็จะเป็นแหวนลานแหวนลานก็จะเป็นในเรื่องในตัวที่หยักๆแบบนี้นะครับนี่แหวนลาน ตัวที่5ก็จะเป็นตัวนี้ โอเคเรามาทำความรู้จักกับแหวนแล้วทีนี้เราก็จะไปดูในเรื่องของ การเรียงนะครับการเรียง แหวนเราต้องรู้ก่อนว่าอันไหน ID เสียลูกสูบ แน่นอนอยู่แล้วนะครับว่าตัวใหญ่ก็คือ ID I เสีย EX Exhaust นะครับเราดูกันอยู่แล้วหรือว่า ดูลูกศร ก็ได้นี่ครับผมลูกศรข้างลูกสูบนะ ลูกศรชี้ลงก็คือจะเป็นชี้ออกทางด้านไอเสีย ปั๊บ บางคน เรียงแหวนนะครับ เรียงแหวนลูกสูบตามเสาเสื้อตามเสาเสื้อคือจุดนี้ ตามเสาเสื้อตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4ได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับการเรียงแหวนไม่มีผิดถูกนะครับรถแต่งรถซิ่งรถเดิม รถเดิมมีผิดมีถูกนะรถเดิมเราเรียงตามมาตรฐานได้รถซิ่งจะเรียงตามมาตรฐานของหนังสือ Honda ก็ได้นะครับ แต่สำหรับผมมองว่าเรียงยังไงก็ได้แค่แหวนไม่ตรงกัน แค่แหวนไม่ตรงกันสมมติ ตัวกระดาษตัวที่1เลยเราไว้เสานี้ เอาไว้เสานี้ ที่1ตัวที่2เอาไว้เสานี้แล้วกันตัวที่3ไว้นี่ตัวที่4ปั๊บ ไว้นี่ ตัวที่5เอาไว้นี่ก็ได้อันนี้ตัวที่5อย่างนี้นะครับไม่ตรงกันโอเคได้แต่เมื่อไหร่ที่สมมติเรา เอาลบออกกัน ลบไปออกแล้วสมมติ เราตัวที่1เลี้ยงไว้ตรงนี้ ตัวที่2เราเลี้ยงไว้ตรงนี้ใกล้ๆกันเลย ตัวที่3เราเลี้ยงไว้นี่ตัวที่4เราก็เลี้ยงไว้นี่เนี่ยมันตรงกันอันนี้ใกล้กันเกินก็คือไม่ได้นะครับไม่ได้ ไม่ได้เราเรียงยังไงก็ได้ให้มันไม่ตรงกันเรียงตามเสาเสื้อก็เรียงได้แต่ถ้าสไตล์ผมที่ผมเรียงผมจะเรียงแบบนี้นะครับ ผมจะดูก่อนว่าหัวเทียนอยู่ทางไหน ID อยู่นี่ ไอเสียอยู่นี่ หัวเทียน สมมติเราหันหน้าเข้าหาลูกสูบนี้หัวเทียนก็อยู่ฝั่งนี้ ฝั่งซ้ายมือของเรา หัวเทียนอยู่ตรงนี้ตรงที่ผมกาบาดไว้นี่คือหัวเทียน ใส่ลูกสูบไปอย่างนี้ก็ได้ หัวเทียนก็อยู่ฝั่งนี้แล้วอยู่ตรงข้ามโซ่ลิ้นนี่หัวเทียน หัวเทียน นะครับทีนี้ตัวที่1ผมจะเลี้ยงไว้ไหนตัวที่1ผมจะเลี้ยงไว้บน ตัวที่1ผมเลี้ยงไว้จุดนี้ นี่ดูเลยผมจะไม่เลี้ยงไว้ช่องนี้ ผมจะเลี้ยงไว้ตรงนี้ ตืดยาวมานี่เลยปั๊บนี่ตัวที่1ตัวที่1อยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือตัวที่1ผมนะ ตัวที่2ผมจะเลี้ยงไว้ตำแหน่งนี้ ปั๊บ นี่คือตัวที่2ปั๊บตัวที่2ตัวที่3ผมจะเลี้ยงไว้ตรงนี้ ตัวที่4ผมจะเลี้ยงไว้ ตรงนี้ ตัวที่4ผมจะเลี้ยงไว้ตรงนี้ ตรงใกล้กันเลยตรงนี้ ที่4ก็คือมันจะเยื้องอ่ะถ้าตายผมเรียงอ่ะเดี๋ยวผมลบออกก่อน ถ้าเอาสูตรตามที่ผมเรียงนะครับเดี๋ยวลบก่อนนี่หัวเทียน ว่าหัวเทียนจิ้มไว้ตรงนี้กันนี่คือหัวเทียน ตัวที่1จะอยู่ตรงนี้ ตัวที่2อยู่ตรงนี้ที่ผมเรียงนะครับ ตัวที่3ผมจะไว้ตรงนี้แหละ อันนี้เราขีดไว้ก่อนนี่ ตัวที่3ผมจะไว้ตรงนี้นี่3ตัวที่4ผมไว้ตรงนี้เลยนี่ ตัวที่4ตัวที่5ผมไว้ตรงกลางนี่ ผมจะไม่ซีเรียสแหวน4 3 4 5นะครับ3 4 5ผมจะไม่ได้ซีเรียสเพราะมันเป็นแหวนกวดน้ำมันอยู่แล้ว โอเคเรามาถึงขั้นตอนการเรียงได้เลยการเรียงผมจะเรียงตัว5ขึ้นมาตัวใช่ตัวที่5ขึ้นมา แต่ว่าเราจะใส่ตัวแหวนลานก่อน นี่คือแหวนลานแหวนลานก็คือตัวที่4นะครับนี่ อยากแหวนลานเราสังเกตดูที่ผมเรียงนะ นี่เราจะเห็นรอยตัดของมันนะครับรอยหยักตรงเนี้ยเนี่ยรอยหยักนะครับหยักลงไปด้านล่าง ผมจะคว่ำมันลงอย่างนี้ คว่ำมันลง เดี๋ยวเขียนให้มันชัดกว่านี้กันเดี๋ยวผมเขียนใส่กล่องให้ดู ปั๊บ ก็คือแหวนตัวนี้ผมจะไม่ได้ซีเรียสว่าปากแหวนมันต้องตรงกันไหมนะครับเพราะว่าตัวนี้มันเป็นแหวนเพื่อให้ หล่อเลี้ยงน้ำมัน ปากแหวนตัวแหวนลานเนี่ยเราจะไว้ตรงไหนก็ได้นะครับเพราะว่ามันก็จดกันอยู่ดีนะครับ ปั๊บตรงนี้โอเค นี่สำหรับคนที่ขอมานะครับในสไตล์ของผมนะไม่ต้องไปพาดพิงกับคนอื่นนะครับ ว่าผมเรียงแบบไหนนะครับในการเรียงแหวน นี่คือเทคนิคที่ผมเรียงเองนะครับผมจะเรียงแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้ทุกคันย้ำนะครับว่าทุกคันเลยนะครับ ทุกคันนะ อันนี้เราก็มือถ่างได้เลยไม่ต้องไปใช้เครื่องมือ ถ่างปากวงปากแหวนอะไรหรอกนะครับเสียเวลา มันไม่ใช่ของรถยนต์ แหวนไม่ได้แข็งขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้หักง่ายขนาดนั้นนะครับ รับเสร็จแล้วนี่ เดี๋ยวทีนี้เรามาจำลองที่ กล่องลูก ลูกสูบแน่นอนนะครับมันก็จะกลมๆแบบนี้ปั๊บ ไม่กลมหรอกยังไม่กลมอันนี้ ID เราหลบวาล์ว ID อยู่ตรงนี้ปั๊บ หลบวาล์วไอเสียตรงนี้ EX ปั๊บปั๊บปั๊บ แหวนตัวบนสุดกำลังอัดตัวที่1ที่ผมบอกนะครับผมจะเรียกไว้ตรงนี้ตัวที่1นี่ ตัวที่2อันนี้สลักรูสลักอยู่ตรงนี้สลักอยู่ตรงนี้หัวเทียนอยู่ตรงนี้ ตัวที่3ผมจะเรียกไว้ตรงนี้ ปั๊บนี่ ที่3ตัวที่4ก็จะอยู่ตรงนี้แหละ4ตัวที่5อยู่บนนี้ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวมาดูทีนี้ว่าตามภาพไหมตัวที่1ตัวที่1กล้องโฟกัสไหม ตัวที่1สังเกตดูนี่นะครับปากแหวนตัวที่1อยู่ตรงนี้ นี่นะตัวที่1นะนี่ตัวที่1นะครับ ไปตัวนั้นไปไหนวะ นี่ตัวที่1อยู่ตรงนี้นี่ตัวที่1นะครับ นี่ ตัวที่1อยู่ตรงนี้ ตรงวาล์ว ID ตรงนี้เลยนะครับชิงตัวอยู่ระหว่างตัวเสาเสื้อเนี่ย ตัวที่2อยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมตัวที่2นี่ปากแหวนตัวที่2อยู่ตรงไอเสียด้านล่างซึ่งแหวนกำลังตัวที่1ตัวที่2เนี่ยผมจะไม่หันปากแหวนมาฝั่งหัวเทียนเลยนะครับผมจะไม่หันปากแหวนมาฝั่งหัวเทียนนะครับ เพราะว่าผมไม่ต้องการให้ความร้อนเนี่ยมันเล็ดลอด ผ่านช่องร่องแหวนเนี่ยเพื่อลงไปยังใต้กระโปรงลูกสูบนะครับ อยู่ตรงนี้ ตัวที่3 ตัวที่3อยู่ตรงนี้เห็นไหมนี่ตรงนี้นะครับนี่ ตัวที่3ตัวที่4คือแหวนลานเอาไว้ตรงไหนก็แล้วแต่สะดวกผมจะไว้ตรงกลาง เพราะว่าเพื่อให้มันน้ำมันเนี่ยมันเล็ดลอดผ่านมาได้ตัวที่5ตัวสุดท้ายก็อยู่ตรงนี้นี่ อยู่จุดนี้ ตัวที่1ปากแหวนอยู่ตรงนี้ ตัวที่2ปากแหวนอยู่ตรงนี้ตัวที่3ปากแหวนอยู่ตรงนี้ ตัวที่3อยู่ตรงนี้ตัวที่4อยู่ตรงนี้ตัวที่5 3กับ4เป็นแหวนลานแหวนกวาดน้ำมันตัวที่4เป็นแหวนลานนะครับตัวหยักๆโอเคก็ประมาณนี้ตัวนี้ผมก็จะ ประกอบให้ดูด้วยนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ เดี๋ยว ผมว่างผมจะประกอบให้นะครับตัวนี้ก็เป็น ฝาวาล์วที่ทำไว้ตัวนี้ก็เป็นวาล์ว28 28 24วาล์วโซนิกนะครับ57วาล์วโซนิก ตัวนี้ก็เซตไว้เรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมประกอบเลยนะครับตัวนี้ ลบคมลูกลบอะไรต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ โอเค การเรียงแหวนก็ มีเท่านี้นะครับ สำหรับใครชอบ สไตล์การเรียงแหวนแบบของผมก็ฝากกดไลค์กดติดตาม กดแชร์กดไลค์ไว้นะครับเพื่อจะได้เข้ามากดดู ที่นี่การเรียงที่ผมใช้นะครับผมจะเรียงแบบนี้มาตลอดเลยนะครับ อันนี้มาตลอดเลย ที่ผมเรียงแล้วผมว่ามันจบสุดนะครับ เพราะว่าผมก็เคยเจอด้วยแต่นี้น่าจะเก็บกำลังดีสุดแล้วก็ไล่เลี่ยงไล่ เรียบเรียงน้ำมันเนี่ยขึ้นมา เลี้ยงลูกสูบดีที่สุดนะครับ ไม่ทำให้น้ำมันเครื่องเล็ดลอดขึ้นมาหัวลูกสูบด้วยนะครับเพราะว่าเคยเจอรถ แหวนรวมๆแล้วผมเรียงสไตล์เนี้ย รถมันหายควันหรือว่ามันควันน้อยลงนะครับก็ถือว่าดีขึ้น ก็เลยเรียงสูตรนี้มาตลอดเลยนะครับก็ประมาณนั้นนะครับสนใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยสำหรับวันนี้ผมช่างอัฐวาซาบิ ขอตัวลาไว้ก่อนนะครับฝากกันไว้เท่านี้นะครับ คลิปหน้าผมจะไปทำอะไรนะครับน่าจะประกอบเครื่องตัวนี้แหละ แล้วก็ติดเครื่องให้ฟังตัวนี้ก็เป็น57วาล์วโซนิกชัก2มิลนะครับที่เคยรีวิว รีวิวผ่าเครื่องไปนะครับ ก็จะประกอบให้ดูนะครับพร้อมไล่น้ำมัน E20 นะครับหัวลูก E20 แบบนี้เลย รถมีชักไม่ต้องนูนมาก และจาจิโกขอบคุณครับ